มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าใครมองรอบตัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่าน
สวัสดีครับ ผมชื่อจักรพัฒน์ศรีรองห่าง ชื่อเล่นชื่อเสือ ฉายาเสือ มาจากบันทโมงครับ เกิดวันจันทร์ที่ 27 เดือนมิถุนายน 2537 ที่อยู่นะครับ บ้านเลขที่ 80 หมู่ 12 ตำบลน้ำจันทร์อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับ
ฟังดูก็จะรู้เอง
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0916911704 โทรได้ทุกเมื่อครับ
ผมนายธาราเทพคุณดีครับ ชื่อเล่นชื่อฟ้าครับ เกิดวันจันทร์ที่ 19 เดือนกันยา พศ 2537 ครับ เป็นลูกชายคนเดียวครับผม อยู่บ้านหนองชัยวานครับ ตำบลบุงไฮอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬครับ ครับสำหรับคติประจำใจนะครับผม ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันครับ สำหรับความรู้สึกในใจที่อยากจะบอกครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายชาติชัย ชัยยงศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อชาติครับ เกิดวันอาทิตย์วันที่ 15 นะครับ เดือนพฤษภาคม 2537 นะครับ ที่อยู่ปัจจุบันนะครับ บ้านเลขที่ 118 นะครับ หมู่ 3 ครับตำบลบงไฮครับอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ 08795 นะครับ 22944 ครับ ส่วนคติประจำใจนะครับ กำขี้ดีกว่ากำตดนะครับ แต่ถ้ากำขี้สดๆนะครับ ผมบอกว่ากำตดดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมนายพงศธรศรีดาเพีย ชื่อเล่นชื่อบอล ฉายาหงอยครับ เกิดวันที่ 26 เมษายน 2538 บ้านเลขที่ 11 หมู่ 4 บ้านเหล่าคามตำบลน้ำจันทร์อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ คติประจำใจ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด เบอร์โทร 089 739 6036 โทรมาได้ 24 ชั่วโมงครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวรายุทธสารีบุตรครับ ชื่อเล่นชื่อต้นครับ ภูมิลำเนาเดิมครับ อยู่บ้านเลขที่ 32 หมู่ 4 ครับตำบลน้ำจันทร์อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬครับ บ้านเหล่าคามครับ แต่เปลี่ยนไปอยู่บ้านคำบอนครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ 0807526907 ครับ คติประจำใจครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับครับ
สวัสดีครับ ผมนายวัชรพงษ์ชัยตามหมื่นชื่อเล่นชื่ออาร์มนะครับ อยู่บ้านหนองค้าความในใจอยากบอกเพื่อนก็คือ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปและเพื่อนจุงเบยครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรพลกัญญวงศ์ชื่อเล่นชื่อทัศน์นะครับ สำหรับฉายาก็ คนบ่มักเว้าครับผม ก็ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยาพรโพนะคะหรือเรียกเล่นๆว่าเมย์ค่ะ เกิดวันที่ 9 เดือนสิงหาคม ปัจจุบันอยู่บ้านหนองนาแซงนะคะ ก็ ความรู้สึกที่อยากบอกก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ เพื่อนฉันรักแกว่ะ
สี่
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวนามหงใสนะคะ ชื่อเล่นชื่อดาว เพื่อนเรียก ฉายาว่าสวด อยู่บ้านนันก่อนะคะ เอย ก็อยากจะบอกเพื่อนทุกคนว่ารักเพื่อนจึงเบย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณโพบุดี ชื่อเล่นเอ อยู่บ้านหนองชัยวัน ตำบลป่งไฮอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ เกิดวันที่ 1 พฤษภาคม พศ 2537 คติประจำใจคือทำวันนี้ให้ดีที่สุด สิ่งสุดท้ายนี้ที่อยากบอกเพื่อนๆก็คือรักเพื่อนทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิกุลรัตน์คำหงษา เรียกสั้นๆว่าบุ้งค่ะ เกิดวันที่ 29 เดือนตุลาคม อายุ 18 ปีค่ะ บ้านปัจจุบันอยู่บ้านหนองค้า ความรู้สึก ที่เรียนในโรงเรียนนี้นะคะ ก็ โอ๊ยจากเอาไว้ค่ะ
ชื่อสุภพรติวงศ์นะคะ ชื่อเล่นแพรวที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 183 หมู่ 3 บ้านหนองเชวานตำบลปงไฮอำเภอเซกา จังหวัดหนองคายรหัสไปรษณีย์38150 นะคะ ก็ ฉายาก็เจ๊เขียวเพื่อนๆทุกคนคงจะรู้จักกันดีนะคะ แล้วก็ Facebook สุภพรสมอย add ได้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ 0833543554 ก็ความรู้สึกที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนก็เหมือนกันกับที่ทุกคนบอกมาค่ะค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวสุวรรณเนียนเหล่าคาม ชื่อเล่นชื่อแท้นะคะ เกิดเมื่อวันที่ 7 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2538 อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 21 หมู่ 1 บ้านน้ำจันตำบลน้ำจันอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬค่ะ ค่ะสำหรับความในใจที่อยากบอกเพื่อนๆนะคะ ก็คือเจอกันที่ไหนก็อย่าลืมทักด้วยนะคะ รักเพื่อนทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันนางสาวมาลัยทองกัญญาวงศ์ชื่อเล่นเปรี้ยว ปัจจุบันอยู่บ้านหนองชัยวาน ความในใจที่อยากจะบอกเพื่อนกันจนวันตาย
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรัชดาคำพุษานะคะ ชื่อเล่นแสกค่ะ เกิดวันที่ 14 ธันวาคม 2537 ค่ะ อยู่บ้านท่าไร่ตำบลกุมภาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนนะคะ รักเพื่อนที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวดาวันชาวีพร ชื่อเล่นอิ๋วอยู่บ้านหนองเชวานค่ะ เกิดวันที่ 17 พฤษภาคม 2537 ค่ะ คติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆค่ะ รักเพื่อนทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาวพิยาแสนศรีชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ เกิดวันจันทร์ เกิดวันอาทิตย์ที่ 25 กันยาค่ะ 2537 ความในใจที่อยากบอกก็คือว่ารักเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะจดจำตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชมา ชื่อเล่นชื่อตาลนะคะ เกิดวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายน 2537 อยู่บ้านสายปัญญา ตำบลเซกาอำเภอเซกา จังหวัดหนองคาย คติประจำใจนะคะ เหงื่อตกในวันนี้ดีกว่าน้ำตาตกในวันหน้า สิ่งเล็กๆที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนคืออยากบอกว่ารักเพื่อนๆตลอดไป
สวัสดีค่ะฉันนางสาวพาทินีสิริสมนะคะ หรือปู นรกถีบส่งวันที่ 26 ตุลาคม พศ 2537 นะคะ สถิตอยู่ที่บ้านเลขที่ 47 หมู่ 19 บ้านสายปัญญา ตำบลเซกาอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะคะ ความในใจอยากบอกเพื่อนๆคือรักเพื่อนทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิสากรแสงทองชัยนะคะ ชื่อเล่นมูค่ะ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 56/2 บ้านคำบอนตำบลน้ำจันทร์อำเภอเซกานะคะ ถ้ามีอะไรไปพักผ่อนที่นั่นได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันเกิดของดิฉันนะคะ วันที่ 25 กรกฎาคม 2536 ค่ะ อาจจะแก่กว่าเพื่อนนิดนึงนะคะแค่ปีเดียว
ค่ะสำหรับความในใจของดิฉันนะคะ ก็รักเพื่อนค่ะ เพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีที่สุดค่ะ อยากบอกว่ารักเพื่อนทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิสาราดีมากนะคะ ชื่อเล่นโอค่ะ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่102หมู่11ตำบลน้ำจันอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬค่ะ ความรู้สึกที่อยากบอกเพื่อนๆก็ดีใจที่ได้มาเรียนที่โรงเรียนเหล่าคามพิทยาคมนะคะ ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคน คติประจำใจนะคะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นอกจากอยากทำหรือไม่อยากทำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพินภาวงศ์ผาบุตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อบีค่ะ เกิดวันที่ 23 กรกฎาคม 2537 ค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 67 หมู่ 11 บ้านคำบอนใต้ ตำบลน้ำสั้น อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬค่ะ ความในใจที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิกาเวียงสิมมา บ้านเลขที่ 64 หมู่ 11 ตำบลน้ำใจอำเภอสกาจังหวัดบึงกาฬนะคะ ชื่อเล่นชื่ออ้อยค่ะ ฉายาเพื่อนเรียกนะคะ แมงกานีแล้วก็สาวอ้อยเสื้อน้อยค่ะ ความรู้สึกที่อยากบอกเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ขอให้รักแต่ไม่อยากให้ลืมค่ะ มีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ คือความรู้สึกดีๆ ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้ว่าถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ